ไปและมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์รวมสืบสานประเพณีสงกรานต์ประเพณีอันดีงามรดน้ำผู้สูงอายุในชุมชนเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชนครับโดยบรรยากาศที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์คึกคักมหาวิทยาลัยรวมกับชุมชนจัดกิจกรรมวลัยลักษณ์สงกรานต์สืบสานประเพณีประจำปี 2566 เพื่อสืบสานประเพณีไทยและสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชนอีกทางเป็นการทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมโดยมีศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์นักศึกษารวมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงกันครับ
ครับอธิการมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ในแกบอกมหาวิทยาลัยเองและเล็งเห็นความสำคัญนะครับของความสัมพันธ์ของชุมชนได้จัดกิจกรรมวลัยลักษณ์สงกรานต์สืบสานประเพณีขึ้นถือเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานเป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยนอกจากนี้ลูกหลานได้แสดงออกถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณได้ร่วมกันรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะครับโดยในงานได้เชิญผู้สูงอายุในชุมชนนะครับรอบมหาวิทยาลัยนี้แหละครับซึ่งเป็นผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับชุมชนและสังคมมายาวนานให้ลูกหลานชาวมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้รดน้ำขอพร ข้อดำหัวนะครับขอพรก็เพื่อความเป็นสิริมงคลในการทำงานต่อไปกิจกรรมการแสดงภาคบันเทิงของนักศึกษากิจกรรมรำวงย้อนยุคมีกลองยาวมาร่วมแสดงความสนุกสนานกันเต็มที่ในวันสงกรานต์ไทยครับ สนุกนะครับที่มหาวิทยาลัยเนี่ยวลัยลักษณ์นะ